ครับผมนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวนะครับ ก็ได้มีโอกาสมาเปิดราคาควายอ้ายชายเพิ่นครับผมนะครับ อ้ายครับ สวัสดีครับ แนะนำบ้านชื่อจักหน่อยครับผม
สวัสดี
อ้ายชื่อบ้านใดครับผม
ชื่อสุนทร
ครับผม อยู่บ้านใดอ้าย
บ้านโนนสาด ตำบลวังสามหมอ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรนี่ล่ะ
จังหวัดอุดรธานีเนาะอ้ายเนาะ
ครับ
มื้อนี้อ้ายชายเรามีควายโคมแม่ลูกครับผม อยู่บ้านโนนสาดเด้อครับเด้อนะครับ อยู่บ้านโนนสาด ถ้าผู้ใดนะครับ เห็นสินค้าเฮาแล้วนะครับ ก็สามารถมาหาอ้ายชายเราได้ครับผมนะครับ นี่มาอยู่ทางนี้มันจังบ่ย้อนแสงพี่บัดนี้ ของอ้ายสุนทรนะครับเด้อนะครับ โคมแม่ลูกครับผมนะครับ
ให้ลูกมันกินหญ้า
แม่ลูกลูกผู้ครับผมนะครับ เดี๋ยววิทย์ภูเขียวนะครับ ก็ให้เบิ่งลูกซะก่อนนะครับ
มานี่ มานี่ ท่านมา ท่านมา
ไปแล้วครับผม ลูกเป็นลูกผู้ครับผมนะครับ เป็นลูกผู้นะครับ ตัวคูรูที่ดีครับผมนะครับ เป็นลูกผู้นะครับ ลูกพ่อแม่ครับผมนะครับ ความสูงนะครับ วิทย์ภูเขียววัดกับอ้ายเราเมื่อกี้นี่ เขาห่มลูกหลานเขาห่ม
มา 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 ตุ๊บตับ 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 ตุ๊บตับ
ควายเฮามีตำหนิหยังบ่อ้าย
บ่มีหยัง
วิทย์ภูเขียววัดกับอ้ายนี่ได้ 138 เนาะอ้ายเนาะ
เออ
แต่ประกันน้ำต่ำที่ 136 พอเนาะอ้ายเนาะ
ครับ ครับ
ประกันน้ำต่ำกันเพื่อบ่มีปัญหากันในการจัดส่งครับผมนะครับ ควายลูกแรกครับผม หน้าใหม่ๆ สดๆ ครับผมนะครับ
แล้วก็ลูกแรก
ครับผม ควายลูกแรก สถานะคือตอนนี้ท้องว่างเนาะอ้ายเนาะ
ท้องว่างอยู่บ้านครับ
ท้องว่างบ่ทันได้ทับครับผมนะครับ ลำตัวดีช่วงดียาวครับผมนะครับ ยาวนะครับ หน้าเขาคันซ้อนอย่างงามครับผมนะครับ ควายลูกแรกนะครับเด้อนะครับ สำหรับควายลูกแรกนี่ยังสิสูงไปหน้าหลายครับผมนะครับ ลูกสองลูกสามพุ่นละครับ
มีโอกาส สิอยู่ตัว 40
ครับ
มีโอกาส 40 พุ่นละ
มี 40 แน่นอนสำหรับควายตัวนี้ครับผมนะครับ ถ้าลูกสามครับผมนะครับ ถ้าเซียนควายเขาสิรู้กันครับผมนะครับ อ่ะนะครับ เว้ามาพอสมควรแล้วนะครับ ควายเฮาก็บ่มีตำหนิหยังดอกเนาะอ้ายเนาะ นะครับผมนะครับ เว้ามาพอสมควรแล้วนะครับ วิทย์ภูเขียวนะครับ ก็สิไปถามอ้ายชายเราว่านะครับ อ้ายชายเราสิอยากได้หลายปานใดครับผมนะครับ อ้าย ควายโคมนี่สิอยากได้หลายปานใดครับผม
ได้พุ่นละ 10 ใหญ่พุ่นละ
11 บ่อ้าย
ครับ ครับ 11
ก็สามารถต่อรองได้คือเก่าเนาะ
ได้คือกัน ก็คนเฮาบ่กินข้าวคำเดียวปานใดดอก
นะครับ <laughs> อ้ายเราว่าครับผมนะครับ บ่กินข้าวคำเดียวครับผมนะครับ ว่า 100,000 ก็
กินหลายคำก็สิเป็นตัวจังสิอิ่มเนาะ
<laughs> ครับ นะครับ เบอร์โทรศัพท์มีไว้
นี่ 096
096
753 7984
753 7984 ครับผมนะครับ เอาอีกเทื่อนึงอ้าย เอาทีละสามตัวซ่าๆ
096
096
753
753
7984
7984 อ้ายสุนทรนะครับเด้อนะครับ สุนทรรูปหล่อบ้านโนนสาดครับผมนะครับ
อีตุ๊บตับกับหลานนี่ตั้งให้ หลานน้อยๆ อายุ 3 ขวบตั้ง
ครับผม นะครับ
ตับนี่
ควายแม่แรก ควายลูกแรกครับผมนะครับ ถ้าผู้ใดเห็นสินค้าเฮาแล้วนะครับ ถืกตาต้องใจผู้ใดแล้วก็สามารถทักมาหาอ้ายชายเราได้เด้อครับเด้อนะครับ
ออกมันยังจับขนเข้าได้สบาย พุ่นพุ่น
ควายโห่ไป ผู้หญิงก็เลี้ยงได้เนาะ
ผู้หญิงก็เลี้ยงได้
บ่พอว่าแว่ๆ นะครับ ควายน่ะ เด็กน้อยก็เลี้ยงได้ ผู้หญิงก็เลี้ยงได้
มันย้าน
ครับ นะครับ คลิปนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับนะครับ
โชคดี โชคดี
ลูกชายงามๆ ครับผมนี่ นี่คือลูกชายเขาเด้อครับนี่
ใช่ เกิดรุ่นหมู่ใหญ่กว่าหมู่นี่
<laughs>
เกิดรุ่นหมู่ใหญ่กว่าหมู่นี่ อยู่อันเขตเนี่ย
อยู่แถวนี่ แม่พร้อมลูกครับผมนะครับ พร้อมลูกชายหล่อๆ ครับผมนะครับ
แม่ใหญ่ หุ่นใหญ่ ลูกใหญ่ ลูกก็สิสูงบักหมดละ 150 ขึ้นหมดละ
แล้วหน้าเขาดี ลูกชายก็ได้
หน้าตาดีงามพร้อม
ควายน้ำนมดีเนาะ น้ำนมดี